สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงสวยประหยัดจัดเต็มกับซูซานไนท์ค่ะ จัดเต็มขนาดนี้นะคะ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะคะว่า เป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมทราบนะคะว่าคอนเซปต์ของวันนี้คืออะไร ซูซานว่านะคะหลายๆคนนะคะ คงจะต้อง booking กันล่วงหน้า จัดเวลากันเต็มที่นะคะสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เราว่างๆนะคะ ก็ลองไปเยี่ยมชมดูนะคะ เพราะสถานที่ที่ซูซานกำลังจะบอกในการช้อปปิ้งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเราติดระดับเอเชียเลยทีเดียวนะคะ เพราะหลายประเทศนะคะก็จะเข้ามาช็อปกับแหล่งนี้ของเรา เพราะเป็นแหล่งที่เรียกว่าหาเสื้อผ้าได้สวยๆหรูๆเลิศๆแต่ที่สำคัญราคาถูกและย่อมเยามากๆเลยค่ะ ดูอย่างชุดนี้สิคะท่านผู้ชม เพราะซูซานจะบอกว่าวันนี้ที่ซูซานจะพาท่านผู้ชมมาสวย นั่นก็คือ สวย แบบแพลตินัมนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ บอกชื่อปุ๊บหลายๆคนก็คงปิ๊งปั๊บขึ้นมาทันทีก็คือนะคะ เราไปช้อปปิ้งนะคะ ที่แหล่งแพลตินัมที่ตรงกันข้ามกับประตูน้ำนั่นเองค่ะ เป็นแหล่งที่หลายๆคนนะคะ ก็คงจะทราบดีกันนะคะ ว่าแหล่งที่เสื้อผ้าถูกที่สุดนะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นถ้าเรารู้จักเลือกสีสันเลือกดีไซน์นะคะ แล้วก็ mix and match ให้ลงตัว ก็จะได้เสื้อผ้าดูดีสวยรสแล้วก็หรูหราเหมือนอย่างที่ซูซานใส่ในวันนี้ละค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะวันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะ เราเข้าสู่ช่วงสวยประหยัดจัดเต็มกับซูซานไนท์แล้ว อย่าลืมนะคะ 3 อย่างอุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมจะต้องเตรียมขึ้นมานะคะ 1 ปากกา 2 กระดาษและ 3 เครื่องคิดเลขค่ะ เพราะเราจะได้มากดกันให้ดูเลยนะคะว่าชุดแบบนี้นะคะใส่ไปเอเวอเรสเฉลี่ยเอาแบบต่ำสุดๆแล้วกันนะคะ 10 ครั้งเราจะคิดต่อครั้งนี้นะคะ จะเสียเงินในความสวยของเราต่อครั้งเนี่ยเท่าไหร่ เราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าสวยแบบแพลตินัมเนี่ยนะคะ อยากจัดเต็มให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ วันนี้นะคะซูซานต้องบอกเลยว่ากิมมิคของวันนี้นะคะ ต้องเรียกว่าเป็นชุดจริง ๆ ค่ะ เพราะชุดที่ซูซานสวมใส่อยู่นี้นะคะ เมื่อเราใส่กับตัวแล้วนะคะ เรามีรูปร่างที่ดีใช่ไหมคะ เราก็ควรจะโชว์สรีระนิดนึง เพื่อให้แบบว่าเห็นนิดเห็นหน่อยนะคะ มันก็จะแลดูเซ็กซี่เล็กๆค่ะท่านผู้ชม ก็จะทำให้นะคะเหมือนกับ มีเสน่ห์ในตัวนะคะ เดินไปไหนมาไหนนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่า จะต้องมีคนเหลียวหลังแล้วก็หันมามองเราเกือบจะทุกคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่นะคะ ชุดที่ซูซานเลือกมาวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยหลายๆคนเขาก็จะพูดว่าอ๋อดีไซน์มิลินค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังมาแรงเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันค่ะซูซานว่านะคะมันเป็นดีไซน์ที่เรียกว่านะคะเขาเอาสมัยโบราณนิดนึงนะคะมา mix นะคะกับสมัยปัจจุบันนั่นก็คือเริ่มต้นจากเสื้อก่อนค่ะ เสื้อท่านผู้ชมดูสิคะ เป็นเสื้อระบายค่ะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะคะฮิตมากค่ะแต่เขาจะไม่ลอยขนาดนี้นะคะเขาจะเป็นแบบเสื้อลูกไม้แต่ว่าจะยาวๆเป็นชั้นๆอย่างนี้แต่ว่าจะยาวนะคะคุมก้นแต่สมัยนี้ไม่ได้ค่ะอย่างนั้นอาจจะเชยเราก็ต้องนี่ค่ะเห็นไหมเต๋อขึ้นมาค่ะก็คือเพราะฉะนั้น ส่วนที่สองของเรานะคะที่เป็นกระโปรงก็เรียกว่าจะต้องเอวสูงค่ะเพราะถ้าเอวต่ำนะคะมันก็จะไม่สวยแล้วก็จะดูโป๊เกินไปมันก็จะเข้าชุดกันแมทช์พอดีเพราะว่าชุดนี้เขาทำมาเป็นชุดเลยนะคะเราไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะเราไปที่แพลตินัมใช่ไหมคะเขาจะจัดไว้ให้เราเป็นชุดเลยเราก็ซื้อมาทั้งชุดนั่นแหละค่ะอันนี้เราก็ดูแล้วว่าโอเค เราสามารถใส่ได้เพราะว่าด้วยรูปร่างที่เรามีอยู่เราก็เอเวอเรสดูเฉลี่ยดูว่าชุดเนี้ยเราโอเคนะโชว์เอวได้นะเพราะว่าเราไม่มีหน้าท้องนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่เขามีหน้าท้องก็อาจจะเรียกว่านะคะเปลี่ยนดีไซน์หรือว่าอาจจะแบบว่าหาเสื้อที่มันยาวกว่านี้หน่อยนึงนะคะเราก็สามารถ adapt ได้แต่สำหรับนะคะวันนี้คนหุ่นดีๆนะคะเรียกว่าอย่าพลาดสำหรับชุดนี้ค่ะดูเก๋ไก๋แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกถูกค่ะท่านผู้ชมนี่เสื้อไปแล้วเก๋ๆอย่างนี้เห็นไหมคะเป็นระบายทั้งตัวเลยน่ารักมากนะคะแต่ราคาจะบอกก็ต่อเมื่อค่ะบอกกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วดูกระโปรงสิคะสมัยก่อนสมัยก่อนสมัยเก่าสมัยเก่านะคะเป็นกระโปรงแบบบานธรรมดาค่ะท่านผู้ชมแต่พอมันมาอยู่กับเสื้อตัวนี้มันก็เลยทำให้ดูดีมีดีไซน์แล้วก็เก๋ไก๋ที่สำคัญดูเซ็กซี่ด้วยนะคะทั้งที่สีของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะทำให้เราดูเซ็กซี่เป็นสีที่แบบหลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นสีแบบสีคนที่มีอายุนิดนึงใช่ไหมคะแต่ด้วยดีไซน์ของเสื้อผ้าค่ะมันเลยทำให้เราดูเซ็กซี่ขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญสีนี่แหละค่ะทำให้เราดูหรูขึ้นเลิศขึ้นจนคนอื่นมองไม่ออกเลยนะคะว่าเราเนี่ยนะคะไปซื้อที่แพลตินัมมาค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะการเลือกดีไซน์และสีเนี่ยมีส่วนมากๆเลยส่วนเรื่องราคาเหรอคะนี่ค่ะชุดนี้นะคะท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ซูซานแม่อยากให้ทายจริงๆแต่ไม่ต้องหรอกค่ะเสียเวลาจะได้ไปซื้อกันมาใส่ให้แบบหนำใจกันไปเลยจะได้สวยเซ็กซี่กันทุกคนราคานะคะท่านผู้ชมค่ะอยู่เพียงแค่นะคะ450 บาทแต่อย่าเพิ่งจดนะคะราคาตั้งเขาค่ะแต่ซูซานขอต่อได้นะคะอันนี้นะคะเหลือเพียงแค่350 บาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมถูกไหมล่ะคะโอ้ยได้ทั้ง2ตัวแต่ราคาเพียงแค่350 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะใส่10 ครั้งก็เฉลี่ยเพียงแค่ครั้งละ35 บาทตายคิดไปคิดมาก็ข้าวมันไก่จานหนึ่งเองนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าถ้าเรารู้จักเลือกเนี่ยมันก็สวยได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมีเสื้อผ้าอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ต้องมี option องค์ประกอบนิดนึงค่ะท่านผู้ชมอ่ะต่อไปนะคะไปดูที่รองเท้า ซูซานไม่อยากให้มันกระโดดมากเราก็เลยเลือกรองเท้าที่มันสีแบบใกล้เคียงกันซึ่งคู่นี้นะคะซูซานต้องบอกเลยว่าซื้อมาช่วงหนึ่งแล้วแล้วก็ใส่มาระดับหนึ่งแล้วค่ะอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 40 และท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าใส่บ่อยเพราะสีเนี่ยมันเป็นสีเบสนะคะมันก็สามารถเข้ากับทั้งกางเกงทั้งกระโปรงคือได้กับหลายๆแบบมันก็เลยทำให้เราเฉลี่ยออกมาเนี่ยนะคะมันถูกแต่ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมค่ะซูซานเลือกซื้อที่เรียกว่านะคะมันมียี่ห้อนิดนึงเพราะมันจะ support นะคะทำให้เราไม่ปวดหลังคือซูซานเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของ เส้นหลังค่ะเส้นด้านหลังอ่ะมันจะค่อนข้างคดคือเคยไปเช็คแล้วเวลาถ้าเราใส่อะไรที่มันแบบไม่ support ปุ๊บเราจะปวดหลังแล้วเวลานอนนะคะมันจะทรมานมากเลยซูซานก็เลยจะต้องแบบว่า หาอะไรที่แบบว่าถ้าเราใส่แล้วเดินนานๆเนี่ยจะต้องแบบ รองรับในเรื่องของน้ำหนักตัวเรามันจะได้ไม่ปวดตรงนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเราใส่ฉาบฉวยเนี่ยเราก็เอาแค่ดีไซน์ก็ใส่แค่โชว์ๆนะคะไปงานแวบๆอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องแพงมากเนี่ยค่ะคู่นี้นะคะเป็นของเกรซค่ะราคานะคะซูซานก็ซื้อตอนลดราคาท่านผู้ชมเพราะถึงเราจะมีเงินนะคะเก็บเงินเอาไว้ค่ะเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะหรือจะเอาไปซื้อเสื้อผ้านะคะดีไซน์ใหม่ๆอีกหลายๆตัวก็เยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรานะคะซื้อถูกได้คุณภาพดีเราก็ซื้อซะท่านผู้ชมค่ะเพราะพวกนี้มันเป็นของใช้ ฟุ่มเฟือยนะคะแต่มันก็ส่งเสริมทำให้บุคลิกเราและความมั่นใจเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกอย่างความสวยเนี่ยเรียกว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญค่ะรองเท้านะคะ คู่นี้นะคะก็ตอนที่ซื้อเนี่ยมันลดเรียบร้อยแล้วนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,150 บาทค่ะถ้าซูซานตอนนี้ใส่ไป 40 ครั้งก็ลองหารดูสิคะไม่กี่บาทเองค่ะท่านผู้ชมค่ะตกไม่กี่บาทจริงๆแล้วนี่ก็ยังไม่ทิ้งค่ะเพราะจะใส่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะใส่ไม่ได้อะค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะนี่เริ่มถูกแล้วนะคะนี่มาแล้วนะชุดละ1ชุดรองเท้าอีก1คู่และต่อไปค่ะ เราก็ต้องมาหา full option ให้เขานิดนึงนะคะเพราะถ้าเกิดระบายมันเต็มแล้วจะไปใส่สร้อยมันก็เยอะไปนิดนึงนะคะเราก็เรียกว่าเอาใส่เป็นต่างหูแต่ต่างหูเล็กๆมันเดี๋ยวมันจะดูโป๊ใช่ไหมคะเราก็ใส่ต่างหูแบบเป็นพู่ๆใหญ่ๆแล้วก็ in trend นิดนึงตอนนี้นะคะต่างหูที่แบบว่ามันเป็นขนๆเนี่ยนะคะมันกำลังมาแรงค่ะท่านผู้ชมแล้วก็สีนี้นะคะใช้ได้กับหลายๆสถานการณ์ที่สำคัญนะคะ มันดูเหมือนกับขนจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะมันนิ่มนะคะแล้วก็เวลาที่เราเดินนะคะมันได้อารมณ์ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกระโปรงก็พริ้วนะคะเสื้อก็เด้งต่างหูก็เด้งอุ้ยมันเด้งไปหมดค่ะท่านผู้ชมเนี่ยต่างหูคู่นี้นะคะก็เรียกว่าหาซื้อทั่วไปได้แต่อันนี้ซูซานก็ไปค้นมาจากแพลตินัมเหมือนกันค่ะคู่นี้นะคะอยู่ที่ประมาณนะคะคู่ละประมาณ 180 บาทนะคะ10 ครั้งก็ 18 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาดูนะคะ option ถัดไปผู้หญิงอย่างที่บอกค่ะยังไงยังไงก็จะต้องมีนะคะในเรื่องของกระเป๋าค่ะนี่นะคะกระเป๋านี้ก็เป็นกระเป๋าหนังค่ะนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็เรียกว่าไปปะไปเจอพอดีนะคะเขากำลังแบบว่าขายในห้างค่ะท่านผู้ชมก็ไม่ได้มีแบรนด์อะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ว่าเป็นหนังแท้นะคะเราเห็นแล้วว่าดีไซน์มันเก๋ดีแล้วก็สีเนี่ยนะคะมันเป็นสีนูดนะคะมันสามารถเข้ากับหลากหลายเสื้อผ้าได้เราก็เลยคิดว่าใส่กางเกงก็ได้กระโปรงก็ได้ mini skirt ก็ได้กระโปรงสั้นกระโปรงยาวได้หมดก็เลยคิดว่ามันน่าจะคุ้มเพราะถ้าเราเอามาแล้วก็เอามา match นะคะกับชุดเราได้หลากหลายเนี่ยใส่10 ครั้งก็ถือว่าคุ้มแล้วเพราะใบนี้ถูกจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะแหมไปกดราคาเขาน่าดูเลยพอเขาตั้งมานะคะก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่แม่เจอซูซานไม่รู้ว่าเขาดีใจหรือเสียใจดีค่ะเพราะว่าซูซานไปกดมาได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเหลือเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นเองค่ะ10 ครั้งเท่าไหร่คะ120 บาทแต่ได้กระเป๋าหนังสวยๆมาเก๋ๆแบบนี้ เห็นไหมคะท่านผู้ชมมันเลิศมากนะคะถ้าเรามีความสุขนะคะกับการแต่งตัวของเรานะคะในแต่ละวันในแต่ละวันถ้าเราให้คอนเซปต์กับตัวเองท่านผู้ชมจะมีความสุขและจะมีความมั่นใจแล้วก็ที่สำคัญค่ะเรายังสามารถถ่ายทอดนะคะประสบการณ์และความรู้สึกดีๆให้คนอื่นๆนะคะให้เขามีความสุขกับเราไปได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะซูซานต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งหมดนี้ที่ซูซานได้จัดทำให้ท่านผู้ชมเฉลี่ยแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าไม่น่าจะเกิน300อีกเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงสวยประหยัดจัดเต็มกับซูซานไนท์ซูซานมั่นใจค่ะว่าคงมีหลายๆคนนะคะได้ไอเดียแล้วก็ได้เรียกว่าความรู้นะคะบางสิ่งบางอย่างเอาไป adapt ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับตัวของท่านผู้ชมเองและมากไปกว่านั้นถ้าเราจะได้อะไรที่มากขึ้นต้องแชร์ประสบการณ์กันค่ะถ้ายังไงนะคะหลากหลายช่องทางที่เรามีไม่ว่าจะเป็น Facebook Barcony นะคะเว็บไซต์ของ barconyhaiso.com นะคะรวมไปถึงนะคะ ติชมนะคะการติชมนี่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องหรอกค่ะเอาเป็นว่าเราแนะนำดีกว่าว่าเราอยากจะได้อะไรหรือว่า เขียนจดหมายนะคะมาขอคำแนะนำนะคะหรือแม้แต่นะคะท่านผู้ชมค่ะชอบตัวนั้นอยากได้ตัวนี้อะไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมก็ส่ง SMS มาได้นะคะหรืออยากโดนใจเร็วๆเลยนะคะก็นี่ค่ะเลข4ตัวนะคะ1794 บาร์โคนี่ฮอตไลน์ค่ะเอาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะหลากหลายช่องทางนะคะแล้วก็ความสวยแบบนี้จัดเต็มให้ท่านผู้ชมทุกวันกับช่วงของสวยประหยัดจัดเต็มกับซูซานไนท์ค่ะ